กดตัวเจ้าปุ่มคีย์บอร์ดไม่ได้ ซื้อโน้ตบุ๊กมาคีย์บอร์ดก็กดไม่ได้ ซื้อคีย์บอร์ดมาก็ดันกดไม่ได้อีก ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับคนดูถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แต่พร้อมกันแล้วไปดูกันเลย สวัสดี yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็มีปัญหาต่างๆ มากมายทุกคนด้วยทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> เบื่อจริงๆเลยคนดูโอ้มีแต่คำถามเข้ามานะครับว่าอยากให้พี่แบบพี่ครับคีย์บอร์ดผมมันกดไม่ได้ครับซื้อคีย์บอร์ดมาแล้วคีย์บอร์ดมันเอ๋อครับ Windows มันเอ๋ออะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ไม่รู้ว่าคีย์บอร์ดมันเอ๋อหรือว่าคนมันเอ๋อกันแน่นะครับคุณ <laughs> ก็ไปเช็คกันดูก่อนนะครับเช็คที่ตัวคีย์บอร์ดก่อนนะฮะว่ามันกดได้จริงหรือไม่จริงนะครับอย่างเช่นเอาเจ้าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยไปเสียบกับเจ้าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์คนอื่นก่อนนะครับถ้ามันใช้งานได้แสดงว่า Windows คุณเอ๋อไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะส่วนใครที่เป็นคีย์บอร์ดแบบว่าคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้แล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับก็คือกดพิมพ์แล้วมันไม่ขึ้นนะครับมันมีปัญหาการกดคีย์บอร์ดไม่ติดนะเป็นปัญหาเร่งด่วนก็มีวิธีมาแก้ไขให้นะฮะท่านผู้ชมขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมให้เราทำการเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก่อนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปที่มุมด้านล่างซ้ายมือนะครับตรงปุ่ม start นะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหมปุ่ม start นะฮะตรงนี้ กดคลิกมันขึ้นมาแล้วก็ไปเลือกที่คำว่า setting นะครับเป็นเจ้าตัวรูปฟันเฟืองแบบนี้นะฮะกด setting ขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเลือกที่คำว่า device นะฮะท่านผู้ชมนะ เมื่อปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะท่านผู้ชมให้เราทำการไปเลือกที่เจ้าตัวคำว่า typing นะฮะตรงนี้นะมุมซ้ายมือนะฮะมองไปที่มุมซ้ายมือแล้วเลือกคำว่า typing ตรงนี้ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะเลื่อนลงมาสุดเลยนะครับมองหาเจ้าตัวคำว่า make my keyboard focus eraser to C นะฮะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมหรือว่ารองสุดท้ายนั่นเองนะฮะกดคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับให้มองที่มุมซ้ายมืออีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับล่างสุดเลยนะไปเลือกที่คำว่าเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับเป็นรูปคีย์บอร์ดขึ้นมาอยู่กดคลิกขึ้นมาครั้งหนึ่ง เมื่อปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมให้เราทำการเลือกไปตรงที่เจ้าตัวเมนูแรกนะฮะเห็นไหมตรงนี้นะฮะ use your device without นะฮะตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมจะเห็นคำว่า use the on screen keyboard นะฮะตรงนี้นะครับให้เราทำการกดบวกขึ้นมาเลยนะฮะนี่กดบวกขึ้นมาครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับเป็นการใช้งานของเจ้าตัวคีย์บอร์ด layout นั่นเองเราสามารถพับหน้าต่างลงไปได้นะพับหน้าต่างลงไปได้เลยเราสามารถเปิดขึ้นมาใหม่ก็ได้นะฮะเห็นไหม เนี่ยสมมติว่าพี่ต้องการพิมพ์อะไรก็ได้นะครับใน Google สักอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมพี่ก็จะลองดูนะครับไปที่มุมด้านล่างเราก่อนนะครับเพื่อที่จะเปิดเจ้าตัว Taskbar หรือว่า on screen keyboard นี้ขึ้นมานะกดคลิกขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมปุ๊บแล้วเราก็กดเลือกที่จะพิมพ์ก่อนรอบหนึ่งปึ้งเราสามารถสลับภาษาอังกฤษได้นะภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับพี่ก็จะสลับดูนะฮะ แล้วก็พิมพ์ไปว่าเพลง นี่เห็นไหมกด enter ได้เนี่ยเหมือนเป็นแบบคีย์บอร์ดที่มันอยู่ในเจ้าตัว Windows แทนการกดคีย์บอร์ดแบบปกติธรรมดานะท่านผู้ชมนะก็ไปทดสอบใช้กันได้นะครับท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็นวิธีการนะครับเปิดคีย์บอร์ดขึ้นมาใช้งานนะครับแก้ไขปัญหาคนที่ใช้งานคีย์บอร์ดไม่ได้นะครับหรือว่าคีย์บอร์ดมีปัญหาหรือว่าเปิดคีย์บอร์ดมาซื้อคีย์บอร์ดมาใช้งานไม่ได้ก็ใช้วิธีการนี้แก้ขัดไปก่อนนะครับสำหรับใครที่เร่งด่วนนะท่านผู้ชมนะถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยและครั้งหน้าเราจะมาทำอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลยครับ